เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
12 มีนาคม 2566 ล่าสุดโฆษกรัฐบาลเผยนายกสั่งการให้อำนวยความสะดวกแก่ผู้ผ่านคุณสมบัติโครงการบัตรสวัสดิการอย่างเต็มที่ มีประชาชนยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วกว่า 6.5 ล้านคน
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
12 มีนาคม 2566 นะคะ นายอนุชา บูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งการอย่างใกล้ชิด ให้ติดตามดูแลประชาชนทุกคนที่ยื่นลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 และอำนวยความสะดวกประชาชนอย่างเต็มที่ โดยจากข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 11 มีนาคมเวลา 16 นาฬิกานะคะ ตัวเลขประชาชนยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วสะสมอยู่ที่ 6,472,975 คน จากจำนวนผู้ผ่านคุณสมบัติทั้งสิ้น 14,596,820 คน อย่างไรก็ดีนะคะ ผู้ที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ 104,740 คน ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน 8,019,105 คน และมีผู้อุทธรณ์ 5,435 คน ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนทุกคนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ผ่านคุณสมบัติได้รับการดูแลตามสิทธิ์ โฆษกรัฐบาลได้แจ้งเพิ่มเติมว่านายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญติดตามผลและสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้ผ่านคุณสมบัติ รวมทั้งขอความร่วมมือจากทั้ง 3 ธนาคาร ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ทั่วประเทศให้ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างเต็มที่นะคะ รวมไปถึงขอให้เปิดให้บริการเสาร์และอาทิตย์เสริมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน นายกรัฐมนตรีติดตามดูแลอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ผู้ผ่านคุณสมบัติในขั้นตอนการยืนยันตัวตน ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยความห่วงใยสั่งการอย่างใกล้ชิด ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน มั่นใจว่าจะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ผ่านคุณสมบัติ ยืนยันตัวตนได้ทันภายในเดือนมีนาคมนี้ และเริ่มใช้จ่ายตามกรอบการกำหนดดำเนินงานของโครงการที่วางไว้ ได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 เป็นต้นไปนะคะ ทั้งนี้ขอบคุณประชาชนที่มั่นใจในการทำงานของรัฐบาล เชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะมีส่วนช่วยเหลือ ดูแลบรรเทาการดำรงชีวิตประชาชนในกลุ่มเปราะบางทุกคนที่ผ่านคุณสมบัติในช่วงเวลานี้ได้นะคะโฆษกรัฐบาลได้อัปเดตข่าวดีนะคะนายกสั่งการให้อำนวยความสะดวกแก่ผู้ผ่านคุณสมบัติโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งล่าสุดมีประชาชนยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วกว่า 6.5 ล้านคน อัปเดต 12 มีนาคม 2566